สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพ รายการที่จะเชิญแขกรับเชิญของเรานะคะ มาร่วมพูดคุยรวมไปถึงสาธิตนะคะวิธีการในการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้อย่างสร้างสรรค์ให้กับคุณผู้ชม รวมไปถึงจะเป็นการจุดประกาย ความคิดไอเดียแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณผู้ชมได้ด้วยนะคะ และวันนี้รายการของเรายังคงอยู่กับคุกกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีอีกเช่นเคยนะคะ เราจะมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ และช่วงนี้ต้องทักทายคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการของเราผ่านทาง สอง ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยค่ะ แพลตฟอร์มแรกก็คือ YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ ส่วนแพลตฟอร์มที่ สอง ก็คือ Facebook ค่ะ ที่ตอนนี้เรายังคงถ่ายทอดอยู่ใน สอง เพจหลักๆนะคะ เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม ส่วนเพจที่ สอง คือเพจแหล่งเรียนรู้ ศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ อย่าชมเพลินนะ สามารถกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุย ให้กำลังใจกันในรายการได้ รวมไปถึงใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถส่งกันเข้ามาถามกันได้เลยค่ะ แต่ที่สำคัญที่ต้องย้ำเตือนกันเสมอๆก็คือเรื่องของการกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนั่นเองอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ติดตามรับชมในช่องทาง YouTube ก็สั่นกระดิ่งเอาไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ก่อนใครนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงเดือนสิงหาคมแบบนี้แน่นอนค่ะว่าเราอยู่ในช่วงของเทศกาลวันแม่นั่นเองนะคะ หลายคนบอกว่าโอ้โหวันแม่ทุกปีเลยนะคะ ก็อยากจะบอกรักแม่แต่ว่าบางคนเนี่ยขี้อายแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง เราต้องหาของขวัญไปให้คุณแม่กันบ้างแล้วแหละ แต่ว่าของขวัญต่างๆ ก็มีอยู่หลากหลายใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เราก็เลยจะมานำเสนออีกหนึ่งไอเดีย เป็นอีกหนึ่งความคิดดีๆ ที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ นอกจากที่จะสามารถให้ของขวัญคุณแม่ให้คุณแม่อิ่มอกอิ่มใจกันแล้วนะคะ ก็ยังสามารถเพราะว่าของขวัญที่เป็นขนมหรือว่าของทานนะที่ทำให้คุณแม่อิ่มท้องได้อีกด้วยค่ะ ถูกแล้วค่ะวันนี้คุณผู้ชมวันนี้เรามาทำขนมกันนะคะเป็นวุ้นกะทิอ่าแล้วก็จะเป็นรูปพวงมาลัยดอกมะลิด้วยสวยๆเลย เอาไปมอบให้กับคุณแม่ในช่วงวันแม่ปีนี้นั่นเองค่ะ และผู้ที่จะมาสาธิตให้กับเรานะคะ วันนี้มีถึง สอง ท่านด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับเลยนะคะสำหรับคุณธนพัฒน์และคุณวิลาวันมนตราประสิทธิ์หรือว่าพี่โบแล้วก็พี่เนตรเจ้าของร้านน้ำใจ ขนมไทยโบราณสุดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วค่ะ โอ้โห แต่ละครั้งที่มาเนี่ยไม่เคยธรรมดาเลยนะคะ ทั้งพี่โบทั้งพี่เนตรเลยนะคะ วันนี้ก็ยังคงมาในรูปแบบคอนเซปต์ของขนมไทยที่เราชื่นชอบแล้วก็หาทานได้ทั่วไปเลยบ่อยๆเลยนะคะ กินได้ในชีวิตประจำวันก็คือวุ้นกะทิ แต่เราจะทำยังไงให้วุ้นกะทิธรรมดาที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยออกมาเป็นรูปแบบที่สร้างสรรค์และสวยงามแบบนี้คุณผู้ชม นี่อยากจะให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่าของขวัญที่เราจะเอาไปมอบให้คุณแม่เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเราแม่เห็นเราทำแบบนี้นี่ชื่นใจกันแน่นอนเลยนะคะ
ครับ
และวันนี้ค่ะเรามาเจอกันอีกแล้วหนูก็เลยอยากจะถามพี่ๆว่าทำไมถึงได้เลือกทำออกมาเป็นรูปแบบนี้คะ
อ่าก็อย่างที่บอกฮะวันแม่ส่วนใหญ่ก็จะทำอ่าเขาเรียกอะไรให้พวงมาลัยแม่เพื่อเป็นอ่าระลึกพระคุณของแม่ถูกไหมฮะคราวนี้เราก็มองว่าถ้าเราทำวุ้นกะทิเป็นในรูปแบบพวงมาลัยเนี่ยมันก็ทานได้ด้วย
ใช่ค่ะ อื
แล้วก็สามารถให้คุณแม่ได้ด้วยซึ่งผลตอบรับจากหลายๆท่าน
ม ค่ะ
ที่สั่งของเราไปให้คุณแม่เนี่ยคุณแม่ปลื้มครับ
โอ้แสดงว่าพอเราโพสต์ลงไปว่าแบบฉันทำนะอย่างเงี้ยทำมีมีรับ
ครับ ครับ
pre-order ใช่ไหมคะของพี่
ใช่ครับ
ตอนนั้นพี่ลงไปช่วงวันแม่พอดีไหมคะ
ช่วงเราลงช่วงก่อนวันแม่ครับช่วงต้นเดือนสิงหาคม
อ๋อลงช่วงต้นต้นเดือนเลยแล้วลูกค้า
ใช่ ใช่ครับ
pre-order มาเยอะไหมคะ
เยอะครับ ช่วงเพราะว่าเพราะว่าช่วงวันแม่เนี่ยมันจะเป็นแค่วันที่สิบเอ็ดอ่าสิบ
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสามวันเนี่ยออเดอร์มันจะค่อนข้างแน่นเลยเราถึงต้องรับออเดอร์ก่อนแล้วเราต้องวางคิวทำ
ค่ะ อ๋อ อุ๊ยอย่างนี้กิ๊กถามขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าแบบประมาณเท่าไหร่คนที่มา
ครับ
pre-order เยอะประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าปีนี้ปีนี้น้อยปีนี้น้อยประมาณสักสองร้อยกว่าออเดอร์เอง
อืม เดี๋ยวก่อนนะคะสำลักน้ำลายเลยคุณผู้ชมค่ะสองร้อยกว่าออเดอร์อันนี้คือน้อยแล้วสำหรับพี่เนตร
ครับ น้อยน้อยกว่าปีที่แล้วครึ่งหนึ่งฮะ
โหปีที่แล้วนี่หกร้อยเลยถึงไหมคะประมาณห้าหกร้อย
ใช่ ถึงครับถึงครับ
โห ห้าหกร้อยชิ้นเลยสำหรับพวงมาลัย
ทั้งพวงมาลัยทั้งพาน
อ๋อแล้วก็มีพานแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอย่างที่บอกคือปีนี้เนี่ยเรื่องของข้อจำกัดต่างๆอะเนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โควิดด้วยอะไรด้วยมันก็อาจจะมีมีผลนิดนึงนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกคือเวลาเราจะหาของขวัญอะไรไปให้คุณแม่เนี่ยบางคนเขาบอกว่า
ครับ
หืมไปหาซื้ออย่างพวงมาลัยแป๊บเดียวก็เหี่ยว
ใช่ครับ
เอาแบบนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
โอ้นะคะ
ทานได้ด้วย
ใช
ค่รับ
ค่ะเนี่ยของที่ปลื้มที่สุดแล้วเพราะว่าคุณแม่บางคนเนี่ยทำเองให้แม่ก็ได้ด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตให้คุณผู้ชมนะคะเผื่อว่าใครที่จะมีแบบเออลองไปทำซิทำให้คุณแม่หรือว่าจะทำให้คุณพ่อก็ได้อ่านะคะในเทศกาลต่างๆนะคะเราก็จะได้มีทั้งฝีมือในความแบบเออเราลองได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างนะคะหาไอเดียใหม่ๆแล้วก็ได้เป็นผลงานออกมาแบบนี้ไปมอบให้กับคนที่เรารักนั่นเองนะคะอ่ะแต่วันนี้ก่อนอื่นเลยค่ะอันนี้คือเป็นวุ้นกะทิ
ครับ ครับ ใช่ครับ
วิธีการทำเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ถ้าวุ้นกะทิเอ่อต้องเริ่มจากวัตถุดิบ
อืม
วัตถุดิบก็คือผงวุ้น
ค่ะ
น้ำกะทิน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือ
อื
ครับอ่าอันแรกเลยเราต้องแช่ผงวุ้นก่อน
มค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้ผงวุ้นเนี่ยเขาเรียกดูดน้ำเข้าไปเวลาที่ผงวุ้นมันเซ็ตตัวแบบเนี้ยฮะมันจะไม่คายน้ำออกมา
ค่ะ อืม
มันจะไม่เละ
ค่ะ
ครับแช่ไว้ประมาณอย่างน้อยสิบห้านาที
ค่ะ
แล้วเราก็ต้มวุ้นกับน้ำครับให้เดือด
อา
แล้วเราก็ค่อยใส่กะทิ
ใส่กะทิ เรา เราใส่กะทิเยอะไปไหมคะ
เอ่อมันมันมีสูตรของเราครับกะทิตามสูตรของเรา
ค่ะ อื
อ่าฮะ
ม
แล้วก็เราก็ต้มให้เดือดอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้เดือดสองรอบแล้ว
อา
เราค่อยใส่เกลือกับน้ำตาล
อ๋อทำไมเราถึงใส่เกลือกับน้ำตาลทีหลังสุดอะคะพี่
แล้ว อ่าถ้าเราใส่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นการเคี่ยวน้ำตาลเนี่ยถ้าเราใส่ตั้งแต่แรกเลยมันจะเป็นการเคี่ยวมันจะทำให้หวานแหลม
อ๋อ
เราก็เลยใส่ตอนเดือดรอบที่สอง
ค่ะ
แล้วก็ต้มให้เดือดอีกรอบหนึ่ง
โอ้โฮ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเดือดเนี่ยสามรอบ
ค่ะ
อือฮึมันก็หวานมันจะเป็นการหวานกลมกล่อมแต่ของเราเป็นหวานน้อยเพราะเราใช้น้ำตาลสูตรของเราน้ำตาลจะน้อย
อืม ค่ะโอ้โฮ
ครับ
ให้คุณแม่หุ่นดี <laughs> จะได้แบบว่า
<laughs>
เออ ทานได้ทาน คืออย่างที่บอกค่ะ เรื่อง เรื่องของขนมไทยที่เป็นขนมหวานเนี่ย หลายคนจะกลัวว่าแบบ อุ๊ย ทานแล้วอ้วน บางคนคุมน้ำหนัก
ใช่
อะไรเงี้ย แต่ของที่นี่คือหวานน้อยและอร่อยด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าเราเคยได้ทานแล้วอานะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
แต่วันนี้มาในรูปแบบของพวงมาลัยนี่เอง สวยมากคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยค่ะว่า
ครับ
วันนี้หลังจากที่เราทำตามกรรมวิธีที่พี่เล่ามาแล้วเนี่ย มันก็จะออกมาในรูปแบบนี้เลยเปล่าคะที่อยู่ในนี้
ครับ ใช่แล้วเราก็เอามาหยอดในพิมพ์
อื
เนี่ยพวงมาลัยมันจะมีพิมพ์ครับ
ม ค่ะ
อ่าฮะ
พิมพ์นี่คือพี่สั่งทำเองไหมคะ หรือว่า
บางอันสั่งทำบางอันก็มีขายตามท้องตลาด
อ๋อ
ครับ
คุณผู้ชมหาซื้อได้เลยทั่วไปไหมคะ
หาซื้อได้ครับในเพจใน
อืม
Facebook ใน Google ลองลองพิมพ์เข้าไปเลยว่าเป็นพิมพ์วุ้นหรือพิมพ์ลูกชุบ
อืม
เพราะมันใช้ด้วยกันได้
ค่ะ
ครับ
เรามีวิธีการเลือกไหม คือมันต้องนิ่มๆเนาะ เด้งดึ๋ง
ต้องเป็นซิลิโคนเป็น food grade ครับ
ๆ อา
อ่าฮะ
คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราได้รู้วิธีของการทำวุ้นแล้ว อย่าลืมนะ สิ่งที่สำคัญมากพอๆกันเลยก็คือพิมพ์อ่า
ครับ
เราจะทำวุ้นออกมาพิมพ์ให้เป็นรูปแบบไหนนะคะ อยากจะทำเป็นพวงมาลัยวันแม่นะคะ วันพ่อ หรือว่าจะทำเป็นดอกไม้ต่างๆ ในเทศกาลต่างๆเนี่ย ก็ต้องมีพิมพ์นะคะ
ครับ
ถ้าจะใช้ใน ในสูตรนี้เนี่ย พิมพ์ก็ต้องเป็นฟู้ดเกรด แล้วก็ทำจากซิลิโคนด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ อ่า แล้ววันนี้พี่เตรียมให้หนูทำอะไรบ้าง
อ่าเดี๋ยวนะ
ค่ะก็จะมีเป็นเอ่อรูปแบบพวงมาลัยนะคะที่เป็นรูปของลักษณะรูปหัวใจค่ะ
ค่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะพี่โบ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่า เดี๋ยววันนี้กิ๊กจะได้ลองทำออกมาเป็นพวงมาลัยรูปแบบนี้นะคะจากพิมพ์นี้
ค่ะแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็มันจะมีแบบกลมๆพวงมาลัยจะมีทั้งหมดสองแบบค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้สำหรับ
ของที่ร้านพี่ก็คือทำ ทำเป็นสองรูปแบบเนาะ
ใช่ค่ะจะมีแบบทรงหัวใจแล้วก็แบบทรงกลมนะคะอันนี้วิธี
ใช่ครับ
อ๋อ
การแกะก็คือเราจะคลายพิมพ์นะคะให้เขามีความหลวมนิดนึงนะคะแล้วก็คว่ำแล้วก็ใช้มือดันลง
ค่ะ กดได้เลยโอ
ใช่ค่ะอ่าอันนี้ลองดูได้เลย
้ ค่ะ โอ้แต่พิมพ์ของพี่นี่คือแบบว่าเหมือนแบบทำให้ง่ายต่อการแกะมากเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย
ค่ะเพราะว่าอันเนี้ยค่ะมันจะเป็นรอยที่เราผ่าเองนะคะ
เราพยายามแบะแบะแบะเขาออกนี่ เห็นไหมคะ
เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นรอยที่เราผ่าเองที่ว่า
พี่ผ่าเองได้เลยเหรอ
ใช่เพื่อที่ว่าเราสามารถแกะออกจากบล็อกได้ง่ายขึ้น
อ๋อค่ะแล้วตอนที่อย่างเงี้ยถ้าตอนที่พี่เทตัววุ้นลงไปอ่ะมันจะไหลไหมอ่ะ
ค่ะ อ๋อปกติแล้วค่ะถ้าเกิดเป็นพิมพ์ลักษณะอันเล็กๆนะคะทรงที่แบบว่าบางๆ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมัดหนังยางอีกทีนึงแต่ลักษณะเนี้ยค่ะมันค่อนข้างที่ว่าจะกระชับ ถึงเราจะผ่าลงไปอะค่ะตรงเนี้ยมันก็จะรัดกันแน่นใช่
อืม ผ่าตรงเนี้ยเหรอ อ๋อค่ะมันก็มีวิธีเนาะในการที่ทำให้การทำอาหารของเราง่ายขึ้น
ใช่ค่ะไม่งั้น ค่ะไม่งั้นมันจะแกะออกแล้วก็แบบว่าจะเสียทรง
อ๋อค่ะได้เลยค่ะอ่ะ
ค่ะ คว่ำลงได้เลยค่ะ
คว่ำแล้วนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็
อืม
จะเละหรือจะสวยก็อยู่ที่ตอนนี้ละค่ะอ่าเราคลายแล้วนะคะ
ดัน
ฮึบ หนึ่งสองสาม ฮึบ
อันนี้จะแกะยากนิดนึงนะคะ
ได้ไหมได้ไหม
พอได้อยู่ครับ
ดันเอา
ต้องดันออกใช่ไหมคะ
มือดันข้างในเลยค่ะ
โอ้
อ่า
อ่า มาแล้วโอ้โห
อ่าอ่าลองแกะอีกหนึ่งอัน
<laughs> พี่บัวบอกว่าอ่าน้องกิ๊กฝึกมือไปเรื่อยๆนะเผื่อจะเผื่อว่าเวลาเอาไปทำเองจะได้สวยๆอันนี้หนูใช้ดันได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
นี่คุณผู้ชมขาเสร็จแล้ว นี่ค่ะ ผลงานชิ้นแรกที่กิ๊กทำเองค่ะล้อเล่นทำหน้าที่แกะเฉยๆนะคะอ่าแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยในขั้นตอนของการที่เราเทวุ้นลงไปเนี่ยค่ะกว่าที่เราจะรอเขาเซตตัวในพิมพ์ ก่อนที่เราจะมาแกะอันเนี้ยเราต้องรอใช้เวลานานเท่าไหร่อะคะพี่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเพื่อที่จะให้
อ๋อ
แน่ใจว่าวุ้นแข็งตัวจริงๆคือถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมันอยู่ที่อากาศรอบด้านด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยู่ในห้องแอร์เนี่ยอาจจะเร็วกว่าแต่เราก็ตีไว้สักชั่วโมงหนึ่งโดยประมาณครับ
อ๋อ ค่ะ เพราะฉะนั้นทำวุ้นก็ถ้าจะให้ดีก็อยู่ในอากาศที่แบบเย็นๆอย่าร้อนมากเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
บางคนไปทำกลางแดดอย่างเงี้ยมันก็
โอ้อันนั้นยิ่ง
ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเลย
ยิ่งช้าเลยครับ
ค่ะ ยิ่งช้าเลยยิ่งแบบประเทศไทยนี่แดดร้อน
ครับ ใช่ครับ
ร้อนแรงมากเลยนะคะทุกเดือนคือฤดูร้อนค่ะ มีแค่ร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนที่สุดค่ะพี่
ตอนนี้มีอบด้วยฮะ
โอ๊ย ได้ไหมได้ไหม
อ่าได้แล้ว
อ่า
ใกล้แล้ว
อีกนิดนึงนี่คือหนูจะทำลายพิมพ์พี่แล้วนะคะ ฮึบฮึบ อุ้ยน้องยังไม่ยอมออกมาเดี๋ยวก่อนนะคะ
ตรงกลาง
ใช่ค่ะเราต้องทำยังไงคะถ้ามันติดตรงเนี้ย
นะ
อ๋อเราใช้มือดันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเอา
ใช้นิ้ว
ระบบแมนนวลเลยใช่ไหมคะ
ช้อน
<laughs> ใช้นิ้วโป้งกดตรงกลางเลยครับ นั่นแหละครับ
อ่า ออกไหมออกไหม
ออกไหมไหม ไม่ใช่
ฮึบฮึบฮึบ
อ่า นั่นแหละครับ
มาแล้วนี่เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยมากเลยนะคะแล้วดูข้างในพิมพ์นะคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่อ่าเลือกพิมพ์เนี่ยก็คือลองเลือกดูอันที่มันยืดหยุ่นเยอะๆเนาะเป็นซิลิโคนเนาะถ้าหนาหน่อยก็จะง่ายเพราะว่าพอตรงนี้เราผ่าออกนิดนึงเนี่ยมันก็จะออกง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
อืม เรียบร้อยค่ะ นี่ก็ได้เป็นอีกหนึ่งพิมพ์สำหรับการทำเป็นพวงมาลัยนะคะ แต่ว่าหูเสียดายมากเลยอ่ะ วันนี้เรามีพิมพ์แบบอันเดียวใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับอันนั้นเราแกะมาให้แล้วเพื่อที่จะให้คุณกิฟประกอบ
อืม ได้เลยค่ะ
ใน ในฐานที่เราทำมา
ค่ะ เดี๋ยวตักนะคะ
ใส่กล่อง
ได้ค่ะ
อันนี้ค่ะใส่
อ๋อค่ะ
ค่ะไปเลย
อันนี้ก็เป็นวุ้นเหรอคะพี่
ใช่ครับฐานเราก็เทเป็นวุ้นครับ
อ๋อ อย่างวุ้นอันเนี้ยคือว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาใส่พิมพ์เลย คือพอน้องเขาต้มเสร็จแล้วเรียบร้อยสามรอบเทลงมาในนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วปล่อยให้รอให้เย็นเซตตัวในนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม เรียบร้อย อย่างอันนี้ก็คือใช้พิมพ์หมดเลยทั้งสองชิ้น
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นเข้าสู่กรรมวิธีของกิ๊กแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต ใส่ถุงมือนิดนึงนะคะ รู้สึกเหมือนเรามา สอบ สอบเรียนจบให้เป็นเชฟอะค่ะ เพราะว่ามีคุณครูท่านที่หนึ่งและท่านที่สองรอดูอยู่ว่า <laughs> วันนี้เราจะทำออกมาได้ไหมอ่ะ ใส่กิ๊กทำตามนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
อ๋อ นี่นะคะคุณผู้ชม เราใส่วุ้นไว้ในฐาน
ว่ากวนนี้
ฐานของถาดไว้แล้วนะคะ แล้วก็
ครับ
หยิบใส่ได้เลยนะคะ
หยิบหยิบวางได้เลยครับ
อ่า
วางตามรูปนั้นก็ได้ครับ
นี
นะฮะ
่
โอเคครับ
โอ้โห
อ่าแล้วก็
สวยมากเลยค่ะ
วางอุบะ
ค่ะ น้องขอโท
<laughs> อุบะ
ษ
อ๋อ มันต่อกันได้ค่ะ
เดี๋ยวต่อได้ครับ
ค่ะ ฮึบ อ่า อีกหนึ่งชิ้นส่วนนะคะเรา
ครับ อันนั้นวางได้เพราะเดี๋ยวเราใช้วุ้นใสเชื่อม
อ๋อค่ะ
ครับ
ถือว่าสอบผ่านอยู่ใช่ไหมคะ
ถือว่าสอบผ่านครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชม ถ้าหากว่าเราดีไซน์ของเราออกมาแล้วว่าในพวงมาลัยหนึ่งชิ้นเนี่ยหนึ่งพวงเราจะใส่อะไรเข้าไปบ้างเนี่ยนะคะ ก็ลองดูเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถสั่งทำให้เป็นพิมพ์แบบยาวเลยอันเดียวเลย ได้ใช่ไหมคะ ปกติแล้วอะหรือว่าเราควรจะ
ตัวพวงมาลัยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ หรือว่าเราควรจะแยกกันนะคะพี่
อ๋อเขามีมาแยกกันอยู่แล้วฮะ
ส่วนใหญ่จะแยกกันเนาะ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นพิมพ์ยาวเนี่ยเวลาแกะมันจะค่อนข้างลำบากแล้วล่ะ มันจะอาจจะทำให้วุ้นเสีย
อืม อ๋อแบบเมื่อกี้แบบที่กิ๊กทำเมื่อกี้
ครับเสียรูปทรง อ่าอย่างนี้ยังโอเคครับ
<laughs> ค่ะ
อย่างนี้ท่าน
อันนี้เราเราทำอะไรคะพี่
อันนี้จะเป็นวุ้นใสนะคะ วุ้นที่เราไม่เติมกะทิค่ะ
ค่ะ
จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างตัวฐานกับตัวพวงมาลัยอะค่ะ ติดกัน
อ๋
ครับ
ค่ะ
อ ค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าแบบเนี้ยคือนอกจากพวงมาลัยของเราที่จะได้ออกมาแล้วเนี่ย มันจะยังมีความแบบไม่ได้เงามาก หรือว่าจะเป็นสีนวลๆ
ใช่ครับ
แต่เราจะทำยังไงให้ดูเงาดูอิ่มดูน่าทานเนี่ยนะคะ ก็ต้องเป็นวุ้นตัวนี้เลยตัวเคลือบ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ทำมาจากอะไรอะคะ
ก็เป็นผงวุ้นเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเราไม่ใส่กะทิ
อืม
เราใส่แค่ผงวุ้นกับน้ำตาล
อ๋อ ค่ะ
เกลือก็ไม่ใส่
อ๋อเกลือก็ไม่ต้องใส่
วิธีการต้มก็เหมือนกัน
ค่ะ
ให้ต้มผงวุ้นให้เดือดก่อน
ค่ะแล้วค่อยใส่น้ำตาลอืม
แล้วค่อยใส่น้ำตาลใช่
โหดูแบบว่าดูข้นแล้วก็เงามากเลยค่ะ
ฮะ
อย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วมีชิ้นส่วนอะไรมันขาดจากกันนิดนึงอย่างเงี้ยเราใส่ผงวุ้นลงไปเอ้ยเราใส่ตัวนี้ลงไปเนี่ยตัวเชื่อมมันก็เชื่อมกันได้เลยเหรอคะ
ค่ะวุ้นตัวเนี้ยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เชื่อมกันได้ครับ
มันจะเป็นเปรียบเสมือนกาวเลยค่ะก็คือให้มันติดกัน
อ๋อ ค่ะดีจังเลยเราควรจะต้มนานเท่าไหร่อะคะพี่
ต้มจนกว่าจะเดือด
อืม
แล้วแต่สัดส่วนของวุ้นครับ สมมุติว่าเราต้มวุ้นประมาณสักหนึ่งเท่าน้ำประมาณสักเจ็ดร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันจะใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาที
อ๋อค่ะเราก็ต้องรอให้น้องเขาเดือดก่อนเนาะ
ถึงจะเดือด ใช่ ใช่
ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอันนี้บ้างดีกว่า
ครับ
เนี่ยค่ะพี่ทำขายอยู่
ใช่ครับ
เราขายขายเท่าไหร่คะถามได้ไหม
อันนี้พวงละร้อยห้าสิบ
โอ้
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ทำราคาได้ดีเลยนะคะเนี่ยพวงละร้อยห้าสิบด้วยคือราคาไม่แพงเลยนะแต่ว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมทำเองได้มันก็จะได้เห็นถึงว่าความใส่ใจของเราอะเนาะว่าเราแบบใส่ใจที่จะทำให้คุณแม่หรือว่าทำให้คุณพ่อหรือคนที่เรารักในโอกาสพิเศษพิเศษอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าหากว่าจะสั่งซื้อมาที่เพจคุณพี่เลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าร้านน้ำใจนะคะ
แล้วเราก็มี เรามีโรงเรียนเปิดสอนด้วย
อ๋อสอนอะไรบ้างคะ
ครับ มีเปิดสอนทำวุ้น โอ้ของเรามีแปดคลาสครับ มีไล่ตั้งแต่ทำเป็นเมนูอาหารคาวทำเป็นคัพเค้กทำเป็นพวงมาลัยทำเป็นอะไรพวกนี้ทำเป็นเค้กทำเป็นดอกไม้อะไรพวกนี้
เยอะมาก ค่ะ โอ
ครับแปดค้ลาส
แปดคลาสเลย
เริ่มต้นราคาที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย ครับต่อหนึ่ง
อืมไปเรียนได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยคือคลาสเนี่ยจะนับเป็นชั่วโมงชั่วโมงด้วยปะคะหรือว่า
หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
ใช่ครับ เราสอนตั้งแต่พื้นฐานจนเป็นเลย
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เก้าโมงครึ่งคุณจะเป็นจบเมื่อไหร่ก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่โดยประมาณเนี่ยประมาณสักบ่ายสาม
อื
ก็เสร็จ
มในในฝีมือคนทั่วไประดับปกติเนี่ยก็คืออาจจะบ่ายสามแต่ถ้ากิ๊กไปเรียนนี่คืออาจจะแบบมีทุ่มหนึ่งได้
อาจจะข้ามวันนะ
อุ้ยข้ามวัน
<laughs> โทษ
พี่เนตร
ครับ
โอ้โหกิ๊กก็ว่ากิ๊กนี่คือให้ตัวเองสุดแล้วนะเจอพี่เนตรเข้าไปเนี่ยอื้อหือข้ามวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่เนตรต้องมาบ่อยๆแล้วล่ะค่ะเผื่อกิ๊กจะได้ฝึกฝีมือมากไปกว่านี้นะคะแต่นอกเหนือจากเรื่องของพวงมาลัยแล้วอย่างพานอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ย ครับ
สวยมากคุณผู้ชมพานแบบนี้เนี่ยเราใส่พิมพ์เหมือนกันป่ะคะเรามีพิมพ์หรือเปล่าคะ
มีพิมพ์เหมือนกันครับ จะเป็นพิมพ์จะคุณกิฟจะเห็นเป็นดอกๆ อันนี้จะพิมพ์เป็นดอกๆเลย
ค่ะ
ดอกเล็กๆใช่ครับ
อ๋อได้ออกมาทีละดอก อ๋อตอนแรกหนูนึกว่าเออใส่พิมพ์ไปปุ๊บเททีเดียวออกมาไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีละดอกนะคะแล้วก็เอามาประกอบกันมันก็จะเหมือนฟรีสไตล์ว่าเราจะดีไซน์พานออกมาให้เป็นยังไง
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อ๋ออันนี้ก็จะมีความยากกว่าหน่อยนึง
ก็ยากกว่ามันมันละเอียดกว่านิดนึงใช่
มันประณีตค่ะ อันนี้คือขั้นตอนที่เราต้องใส่ส
เทวุ้นใสีใช่ใส่สี
ค่ะเราก็เลือกสีผสมอาหารได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะใส่แค่หยดเดียวเอง
ใช่ครับโดยประมาณเพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับวุ้นใสเราก็ดูสีเอา
อืม ค่ะโอ
อ่า
้ สีสวยมาก
คุณกิฟก็สามารถเทได้เลยเทได้เลยใช่ไหม
อ่า
ค่ะเทให้ทั่วได้เลย
แม่
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเทให้ทั่วได้เลยครับ
เทได้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาต
ใช่ครับเทที่พื้นนะครับอย่าเทที่พวงมาลัย
อ๋อพื้นนี้เหรอคะ
เอาพื้นพื้นกล่อง
<laughs> โอเคค่ะ เทแล้วนะคะคุณผู้ชม อ่า โอ้ยแต่สีแบบ คือสีดีอ่ะ เราใช้แค่หยดเดียวเองนะคะเนี่ย
ครับ จริงๆสีของเราอะตามใจชอบได้เลยนะฮะ
ค่ะ ต้องเทตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ นั่นนะครับ
อ่า
สวยงาม
โอ้โหสวยมาก
สวยงาม
แต่จริงๆอ่ะ ถ้าหากว่าเราใช้เป็นสีใสๆ แล้วเราอยากจะให้พวงมาลัยของเราเนี่ยค่ะ เงาเลย เราก็คือเอาแค่สีใสแล้ว
ใช่
ราดบนพวงมาลัยได้ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ เราก็ไม่ต้องเติมสีเลยฮะ
อืม
เราใช้วุ้นใสอย่างเดียวครับ
อ๋อนี่ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม แล้วหลังจากกรรมวิธีนี้เราควรจะต้องรอให้เขาเซ็ตตัวประมาณ กี่นาทีคะ
อันนี้ไม่นานนะฮะน่าจะเต็มที่ก็ครึ่งชั่วโมง
โอ้ค่ะ
ครับ
ก็ได้แล้วเป็นพวงมาลัยมอบให้คุณแม่ในวันแม่ปีนี้ค่ะคุณผู้ชม ใครที่กำลังมองหาของขวัญสำหรับคุณแม่ของเรานะคะ แทนอีกหนึ่งเขาเรียกว่าความรักแล้วก็ความห่วงใยที่เราอยากจะบอกแม่อยากจะให้คุณแม่ บางคนเนี่ยพี่จริงๆรักแม่นะ แต่ไม่เคยกอดกัน รักแม่นะ แต่ไม่เคยบอกรักแม่มันเขินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละทำแบบนี้เอาไปให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเข้าหาคุณแม่แล้วก็บอกรักท่านซะในปีนี้นะคะ ต้องบอกว่าเรื่องของความรักความห่วงใยเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดแบบนี้เนาะ
ครับ
อ่ะช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวถามอีกนิดนึงแล้วกันว่า ถ้าสมมุติว่ากิ๊กไม่ได้ทำเป็นวุ้นกะทิอย่างเงี้ย
ครับ
ของที่ร้านพี่มีการทำเป็นวุ้นอื่นๆด้วยไหมคะ อย่างวุ้นมะพร้าวอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีครับเราก็ใช้น้ำมะพร้าวแทนน้ำเปล่าต้องใช้อย่างนี้นะน้ำมะพร้าวแทนน้ำเปล่าแต่ยังจำเป็นจะต้องใช้กะทิอยู่
อืม ค่ะ
หรือถ้าไม่ใช้กะทิเลยเนี่ยก็ใช้น้ำมะพร้าวล้วนเลย
อ๋อ
อ่าฮะ ครับแล้ว
มันก็จะ
ใช่มันแต่มันก็จะเป็นสีใสๆมันก็จะไม่เป็นสีขาวเพราะสีขาวมันมาจากกะทิ
เป็นมะพร้าวเลย
ครับ
อืม ค่ะ แล้วนอกจากเหนือจากวุ้นมะพร้าวมีวุ้นอื่นๆอีกไหมคะ
มีนมใช้นมแทนกะทิใช่ฮะนมสด
ฮะเอานมมาทำเหรอ ค่ะ
ครับ
ก็จะมีกรรมวิธีตั้งแต่ตอนต้มเลยที่เป็นนมหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ครับเราเราเปลี่ยนนมเปลี่ยนกะทิเป็นนม
โอ้โหอย่างนี้ถ้ากิ๊กอยากจะไปเรียนทำก็ได้เลยใช่ไหมคะมีสอนให้นมเอานมมาทำด้วย
ตามอัตราส่วน ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เรียกได้ว่าถือว่าครบเครื่องเลยนะคะ ที่ร้านนี้เนี่ยมีทั้งจะไปเป็นลูกค้าก็ได้นะคะ จะไปเป็นนักเรียนกับเขาก็ได้นะคะต้องติดต่อยังไงบ้างคะ
ครับ
เชิญค่ะ
อ่าติดต่อทางเพจนะครับเพจ Facebook น้ำใจนะครับเป็นภาษาไทยน้ำใจวุ้นกะทินะครับอันนั้นคือหนึ่งช่องช่องทางอ่าช่องทางที่สองเป็น ไลน์ แอด แอสไซ แล้วก็น้ำใจ N A M J A I นะครับ
อืม
น้ำใจอ่าช่องทางที่สามติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ได้ครับศูนย์
ค่ะ
เก้า สี่ หก สอง แปด สาม แปด แปด แปดครับ
ค่ะ โอ้โห วันนี้ถือว่าครบถ้วนเลย แต่สุดท้ายนี่แล้ว อยากจะให้พี่ๆทั้งสองท่าน พูดคุยกับคุณผู้ชมสักเล็กน้อย ทิ้งท้ายกันไว้สักนิดนึงนะคะ เชิญค่ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับที่เชิญเรามาเพื่อถ่ายทอดอาจะบอกว่าเป็นความรู้ก็ได้หรือเป็นไอเดียใหม่ๆก็ได้ให้กับคนที่ชมรายการอยู่อาจจะเป็นไอเดียใหม่ๆนึกอะไรที่จะทำตอนนี้ที่อยู่บ้านช่วงโควิดนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับออกข้างนอกใส่แมสกลับบ้านล้างมือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ถือว่าวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมก็จะได้ไอเดียใหม่ๆ รวมไปถึงได้รู้แล้วว่าการทำวุ้นให้ออกมารูปแบบสวยงามขนาดนี้ จริงๆก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันจะทำให้เรามีจุดประกาย หรือว่าแรงบันดาลใจดีๆเนี่ยเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการนำเอาสิ่งของที่เราเห็นในชีวิตประจำวันน่ะมาต่อยอดได้อีก ในวันนี้เราสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเราได้อีกด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับทั้งพี่เนตรแล้วก็พี่โบจากร้านน้ำใจนะคะ ที่คุณผู้ชมเข้าไปคลิกไปซื้อของเขาได้เลย หรือใครอยากจะไปเรียนโรงเรียนได้เลยเนาะขอบพระคุณค่
ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ แล้ววันนี้เวลาของรายการของเรานะคะ ศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้กุ๊กกิ๊กแล้วก็พี่ๆลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะโอ้โห ไม่น่าเชื่อค่ะว่าทำวุ้นแค่อันเดียวแต่ตอนแรกคิดว่าจะทำ